อารยธรรมที่มีพลังระดับกาแล็กซี่ที่สามารถเล่นกับระบบดาวและหลุมดำได้ พวกเขาต้องเป็นเจ้าแห่งอวกาศและเวลา อย่างไรก็ตาม พลังงานที่จำเป็นในการขับเคลื่อน time machine นั้นสุดกู่ เกินกว่าที่จะรวบรวมได้โดยผู้คนบนดาวโลกครับ
Time Machine ที่ผมเสนอให้ใช้เส้นคอสมิก ถ้าคุณสร้างมันจากวงหนึ่งของเส้นคอสมิก และอยากจะกลับไปในเวลาสักหนึ่งปี มันต้องใช้มวลของครึ่งหนึ่งของกาแล็กซี่ มันต้องใช้วงใหญ่ขนาดนั้น
และถึงแม้มีใครสามารถสร้างเครื่องเหล่านี้ได้มันคงจะไม่ดึงดูดนัก เพราะมันจะพึ่งพาการสร้างช่องในเวลา และขณะนี้เรารู้แล้วว่าช่องในเวลามีกฎที่เข้มงวดของมันเอง
ทุกวิธีที่ถูกกล่าวถึงมานี้ไม่ว่าจะเป็นเส้นคอสมิกของก็อดหรือว่าหลุมดำหมุนหรือว่าอะไรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย ต่างมีคุณสมบัติเดียวกันว่าคุณไม่สามารถกลับไปในเวลาก่อนที่สิ่งนั้นถูกสร้าง ฉะนั้นถ้ามีใครสร้างมันในปี สามพัน พวกเขาไม่อาจจะกลับมาบอกเราเรื่องนั้นได้เราไม่สามารถสร้าง time machine ในตอนนี้แล้วก็กลับไปดูไดโนเสาร์ได้นอกจากชาวต่างดาวที่เป็นมิตรอีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี่ที่สร้างมันได้เมื่อหนึ่งร้อยล้านปีก่อนแล้วก็ให้เรายืมมันนะครับ
ทำลายให้หมด ทำลายให้หมด
คุณอาจคิดว่านี่หมายถึงแนวคิดการเดินทางข้ามเวลาจะหมดความหมาย แต่คุณคงคิดไปโดยไร้จินตนาการของนักฟิสิกส์ การไขว่คว้าหาวิธีครอบครองเวลากำลังจะนำไปสู่บทสรุปที่ดำมืดที่สุด ประมาณห้าปีก่อน นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญากลุ่มหนึ่งเริ่มเถียงกันว่าอาจมีอีกวิธีหนึ่งที่จะเดินทางข้ามเวลา แต่มันไม่ใช่ยานในอวกาศ และมันไม่เกี่ยวกับกาแล็กซี่ที่หมุนไปมา มันจะเป็นคอมพิวเตอร์ และผู้บุกเบิกของวิธีไม่น่าเชื่อนี้ คือผู้บุกเบิกเรื่อง time machine ที่ไม่น่าเชื่อด้วย ศาสตราจารย์แฟรงค์ทิปเลอร์ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาเริ่มตื่นเต้นกับแนวโน้มของคอมพิวเตอร์
มีคนรู้ดีว่าความเร็วของคอมพิวเตอร์นั้นเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ทุกๆปี ทุกๆไม่กี่ปี ทุกๆสิบแปดเดือนก็ว่าได้ ความเร็วของเครื่องจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ถ้าแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไป มันหมายถึงคอมพิวเตอร์จะยิ่งเร็วขึ้นและมีพลังมากขึ้น มากจนกระทั่งในอนาคตอันยาวไกล อารยธรรมชั้นสูงจะมีคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ของเราดูด้อยไปเลย
ลองนึกภาพว่ามันเกิดขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นไปได้ที่จะประมวลผลข้อมูลในปริมาณที่สูงมากๆครับ
ด้วยพลังการประมวลผลที่สูงนี้เอง คิปเลอร์กล่าว ที่จะทำให้อารยธรรมในอนาคตเดินทางข้ามเวลา พวกเขาจะทำมันโดยใช้ความจริงเสมือน ภาพที่คอมพิวเตอร์สร้างขึ้นได้พัฒนาขึ้นมากในช่วง สามสิบ ปีมานี้ แต่นักฟิสิกส์หลายคนเชื่อว่าในที่สุดคอมพิวเตอร์จะสามารถสร้างภาพเหมือนจริงซึ่งดีมาก จนไม่อาจแยกจากภาพจริงได้ มันจะเป็นก๊อปปี้ของโลกแห่งความจริงละเอียดถึงระดับอนุภาคทีเดียว
ในอนาคตอันห่างไกลการเลียนแบบระบบกายภาพด้วยความแม่นยำสูงจนดูเป็นจริงต่อผู้ใช้ Virtual Reality จะมีอยู่ทั่วไปและ เป็นเรื่องที่ธรรมดาเลยครับ
แต่ถ้าอารยธรรมในอนาคตไม่เพียงสามารถสร้างภาพเหตุการณ์ที่คิดขึ้นมาล่ะ ถ้าพวกเขาสามารถสร้างภาพอดีตที่แท้จริงของพวกเขาได้ พวกเขาก็จะสามารถสร้างเหตุการณ์และสถานที่เป็นสามมิติของเวลาของเรา สิ่งจำลองนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนที่เหมือนพวกเรา พวกเขาจะรู้สึกเหมือนเรา จะมีความคิดเหมือนเรา และถึงกับคิดว่าเป็นเรา ลูกหลานในอนาคตของเราจึงสามารถใช้ภาพเหล่านี้ในการค้นหาอดีตของพวกเขา พวกเขาจะมี time machine แต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงในอดีต พวกเขาจะดึงอดีตมาหาพวกเขา
ฉะนั้นนึกภาพอารยธรรมที่ล้ำยุค และสมมุติว่าพวกเขาต้องการมาเยือนอดีต มันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะสร้าง time machine และก็ไปในอดีตจริงๆ ฟิสิกส์อาจจะไม่ยอมให้ทำแบบนั้น ยังมีวิธีที่สองที่พวกเขาสามารถได้ประสบการณ์การอยู่ในอดีต และนั่นคือโดยการสร้างภาพเสมือนอดีต ที่มีรายละเอียดและเหมือนจริงเป็นอย่างมาก
แนวคิดที่ว่าวันหนึ่งคอมพิวเตอร์อาจถูกใช้ในการสร้างภาพที่เหมือนอดีตทุกอย่าง อาจฟังดูเหมือนแบบฝึกหัดด้านสติปัญญาอย่างสุดๆ แต่ผู้เชื่อในการเดินทางข้ามเวลายุคใหม่ ได้นำความคิดนี้ไปสู่บทสรุปทางสติปัญญาอย่างสุดขั้ว และชี้ให้เห็นว่าอารยธรรมชั้นสูงจะไม่เพียงสร้างแบบจำลองอดีตเท่านั้น
An advanced
อารยธรรมล้ำยุคจะมีพลังด้านการคำนวณมากพอจนแม้มันยอมสละ เศษเสี้ยวของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอำนาจการคำนวณ มาเพียงหนึ่งวินาที ในช่วงของการมีตัวตนราวเป็นพันปี นั่นก็จะเพียงพอที่จะสร้างภาพจำลองบรรพบุรุษนับเป็นพันๆล้านคน
ทุกครั้งที่วิทยาศาสตร์คิดว่าได้พบทางที่จะควบคุมเวลา มันจะถูกบังคับให้เผชิญกับความเป็นไปได้ที่น่ากังวล หนทางล่าสุดนี้ก็ไม่ยกเว้น เพราะมันเช่นกันที่มีจุดหักเหที่ขมขื่น ซึ่งถูกบงการโดยกฎแห่งความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์ ถ้าคอมพิวเตอร์แห่งอนาคตกำลังสร้างภาพจำลองมานับพันล้านชิ้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่ากำลังอยู่ในโลกแห่งความจริงไม่ใช่หนึ่งในนับพันล้านก๊อปปี้นั้น จริงๆแล้วความเป็นไปได้ที่เราจะเป็นจริงคือเพียงหนึ่งในพันล้าน
There would be a lot.
จะมีคนที่ถูกจำลองมาแบบคุณมากขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้ถูกจำลองครับ และคุณจะต้องคิดว่าเดี๋ยวสิ
And then you gotta think.
ถ้าเกือบทุกคนเหมือนฉัน เป็นคนถูกจำลอง และเพียงส่วนน้อยนิดที่ไม่ถูกจำลองเนี่ย บางทีฉันอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกจำลอง มากกว่าคนที่ไม่ถูกจำลองซึ่งหาได้ยากมาก
In other words,
หรือพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแทบจะแน่นอนว่าคุณกำลังอยู่ในโลกจำลองบรรพบุรุษในตอนนี้
ยิ่งการจำลองดีขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งยากที่จะบอกได้ว่าคุณอยู่ในโลกจำลองหรือว่าของจริง อยู่ในจักรวาลปลอมหรือว่าจักรวาลจริง และความแตกต่างระหว่างที่เป็นจริงและสิ่งที่ปลอม จะหายไปจนหมดเลย
ภายในโลกจำลองคุณไม่สามารถจะบอกความแตกต่างระหว่างสิ่งแวดล้อมจำลอง Virtual Reality และก็สิ่งแวดล้อมจริงได้ จริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมที่เราได้เห็นในตอนนี้อาจจะเป็นเพียงโลกจำลองก็ได้
สามร้อยปีก่อน วิทยาศาสตร์เริ่มการไขว่คว้าที่จะเป็นเจ้าของเวลาเพื่อควบคุมมัน ผู้คนไม่ชอบให้เวลาถูกควบคุมโดยสิ่งเรืองปัญญากว่าเรา เราทำมันเพื่อตัวเราเอง แต่ทุกครั้งที่เราค้นพบบางอย่างกลับมีด้านลบออกมา บัดนี้เราถูกบอกว่าเราอาจไม่ใช่ตัวตนจริงด้วยซ้ำ จริงๆ แล้วเราอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ความประสงค์ดั่งใจที่นิวตันกล่าวถึงอาจเป็นเพียงสิ่งลวงตา และเพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นเรากำลังถูกควบคุมโดยสิ่งมีชีวิตเรืองปัญญากว่าเรา ซึ่งพวกเขาว่าไปแล้วคือเจ้าแห่งเวลา
จากมุมมองของวิทยาศาสตร์ มันเป็นแนวคิดที่ทำให้ทุกอย่างพัง วัตถุประสงค์ของวิทยาศาสตร์ คือให้เข้าใจความเป็นจริง ถ้าเราอยู่ใน Virtual Reality เราจะถูกกีดกันจากความเข้าใจธรรมชาติไปตลอดกาล
การสืบความจริงเรื่องธรรมชาติของเวลาได้นำไปสู่การตั้งคำถามต่อความเป็นจริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันก็จะเป็นสิ่งที่ตลกมาก ถ้าจุดสูงสุดของเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ยิ่งใหญ่นี้คือการค่อยๆทำลายการมีตัวตนของเราทั้งหมดและรวมถึงการมีตัวตนของจักรวาลที่มีเหตุผลอีกด้วย
จักรวาลไม่เพียงแต่มีมากกว่าที่เราเข้าใจ แต่ยังมีสิ่งที่เราไม่เข้าใจอีกด้วย